สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ๊บุญมาบ้านกกอกเล่านาทีเจอลุงพลโผล่จากป่าหวั่นยุ่งกับพยานความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาเจ๊บุญมาหนึ่งในพยานปากสำคัญที่เจอลุงพลเดินลงมาจากเขาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์หลังจากศาลมุกดาหารออกหมายจับลุงพลบอกว่าในระหว่างที่ตนและแม่น้องชมพู่กำลังไปตามหาน้องกันระหว่างนั้นตนเห็นลุงพลเดินสวนลงมาจากเขาที่เป็นร่องน้ำตนก็เลยถามว่าลุงพลกำลังจะไปไหนแต่กลับไม่ได้คำตอบและเพื่อนบ้านที่ตามมาหาน้องชมพู่ด้วยกันเห็นท่าทีของลุงพลแปลกๆไม่สบตาเหงื่อออกถามแล้วก็ไม่ตอบท่าทีมีพิรุธซึ่งปกติแล้วเราจะทักทายกันอยู่ตลอดต่อมาตนกำลังตามหาน้องชมพู่อีกสายตาก็เห็นกระสอบปุ๋ยสีขาวอยู่เข้าใจว่าเป็นน้องชมพู่หรือเปล่าจึงตะโกนเรียกลุงพลที่อยู่แถวนั้นบอกว่าใช่น้องชมพู่หรือเปล่าแต่ว่าลุงพลไม่ตอบอะไรเลยเหมือนคนเหม่อแกคงไม่ได้ยินหรืออะไรเลยวิ่งย้อนไปไปเหยียบดูก็รู้ว่าเป็นกระสอบปุ๋ยตนก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นวันต่อมาก็พบศพน้องชมพู่ซึ่งตนอยู่กับแม่น้องข้างล่างตนดีใจมากที่รู้ว่าเจอน้องชมพู่แต่ไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วด้านนางชนาภาเชื้อคมตาเพื่อนบ้านกล่าวว่าตอนนั้นหลายคนสงสัยลุงพลมากเพราะตอนแรกที่เจอศพลุงพลเป็นคนบอกเองเลยว่าน้องเสียชีวิตน่าจะขาดน้ำและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปิดทางเข้าออกของหมู่บ้านเลยในตอนนั้นทุกคนตกใจหมดว่าทำไมลุงพลถึงรู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรและตั้งสติได้เร็วมากเหมือนคนที่รู้ทุกอย่างว่าใครเป็นคนทำทั้งนี้เรื่องราวนี้พยานหลายคนค่อนข้างกังวลว่าถ้าหากลุงพลได้ประกันตัวจะมายุ่งกับพยานหลักฐานและพยานคนอื่นๆหรือไม่จึงไม่ค่อยสบายใจขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ